จัดมากับซูชิดอกนี้คูณ 14 เข้าไปดีครับเป็น 134 โอ้โห สุดปังปุริเย่เคคิงยังไม่หยุดคูณเข้า 16 ไปด้วย เป็นรางวัลก้อนโตไปเลย 172 จัดไปท่านผู้ชมตอนนี้
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
Say hi say hello กันด้วยนะจ๊ะวันนี้มาจัดกับน้องเหมียวจึ้งนะ Lucky Neko ท่านผู้ชมทุนวันนี้ 200 เท่านั้นนะจ๊ะโอเคจะจึ้งจริงหรือเปล่านะก็ต้องมาลองดูกันและกันทุกคนแต่มันก็เข้าดีนะช่วงนี้เข้าดีมากเลยนะจ๊ะก็จะเป็นเกมที่ชอบเล่นมากโอเค feature กันไปก่อนเลยที่ 150 เริ่มนะเปิดโหมดเทอร์โบไปแล้วนะจ๊ะโอเค scatter มา4ตัวแบบนี้10รอบหมุนฟรีของเราเริ่มกันเลยขอให้ตัวคูณเพิ่มขึ้นขอให้แตกโอ้โหดอกแรกมาเลย K King คูณ2เข้าไปเป็น3จัดไปเอาตัวคูณอีกตัวคูณอีกต้องมาอีกโอ้ scatter ยังไงกันครับสู ยังไงอุ้ยเลยไปแล้ว1ตัว ยังไงยังไงมาสักทีจะดีใจอูดอกนี้ก็เลยไปอันนี้ล่ะอย่าเลยไปเด้อสู่เด้อโอ้โหเลยป้ายไปหมดเลยนะไม่เป็นไรคูณ4ยังได้ที่คูณ4นะท่านผู้ชม คูณ8ก็มาคูณ8ก็มาเอาซูชิดอกนี้คูณ8เข้าไปเป็น9ท่านผู้ชม โอเค very good นะจ๊ะโอ้ดอกนี้ครึ่งแผงท่านผู้ชมคูณ8เข้าไปเป็น105แตกหนักๆแบบนี้สิดีนะจ๊ะโอ้ยเอาแล้วกำไรมาหรือเปล่าโอ้ยเอาคูณ14คูณ16เข้าไปนะเป็น48กำไรมาแล้วพี่ชายกำไรมาแล้วน้องเหมียว48โคตรตาร์ดเลยแน่จะพูดเลย โอเค อีกหนึ่งรอบสองรอบของเราอุ้ยรอบสุดท้ายยังไงงามตะไลแล้วมันไม่แตกแต่ตัวคูณมาเอามาทำไมไม่รู้166กำไรมานิดเดียวนิดเดียวจริงๆจัดไป ที่ bet 6ของเราคูณ2เข้าไปเป็น15ท่านผู้ชม bet เองแล้วนะ bet เองแล้วนะดูดีๆคูณ2ดอกนี้รับมาอีก4จัดไปกับ10ดอกนี้รับมาอีก2อุ้ยเอา AN หมดยังไหลไม่หยุดนะจ๊ะซูชิเข้าสักทีอู้ไม่เข้าท่านผู้ชม จัดไปที่ bet 6ของเราเรื่อยๆเจแจ็คดอกนี้คูณ2เข้าไปเป็น3ท่านผู้ชม scatter อีกตัวเดียว scatter ยังไงอีกตัวเดียวโอ้โห10ไป10ไปจัดไปที่คูณ2ตอนนี้ลุ้น scatter อย่างแรงอย่างแรงเข้าหรือเปล่าโอ้โหเข้าจริงๆครับ win win ครับชิงฉับกับมงเวอร์อ้าวมาแล้วอุ้ยรอบแรกไม่มีอะไร bet ที่6ไม่รู้จะแตกให้ที่เท่าไหร่นะท่านผู้ชม ซูชิดอกนี้รับมาคูณ4 28แตกเท่าไหร่ก็แตกเถอะขอเก็บสักหน่อยนะขอเก็บกำไรสักหน่อยตอนนี้ก็กำไรอยู่ โอเค very good นะจ๊ะโอ้ยตัวคูณ10แล้วขอแตกแบบสักครึ่งแผงก็พอนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน อีก2รอบของเราอุ้ยซูชิมาดอกนี้90ดีคะปุบปับรับโชคกันเลยทีเดียวอุ้ยเดี๋ยวนี้ซูชินะปลาดิบไม่ค่อยได้กินนะ มาสักหน่อยเถอะวะ ยังไงอ่ะรอบสุดท้ายจัดมากับซูชิดอกนี้คูณ14เข้าไปดีครับเป็น134โอ้โหสุดปังปุริเย่เคคิงยังไม่หยุดคูณเข้า16ไปด้วย เป็นรางวัลก้อนโตไปเลย172จัดไปท่านผู้ชมตอนนี้กำไรมาแบบมากกว่าเท่าตัวกำไรมา300แล้วอ่ะ จะจอดก็จอดได้นะท่านผู้ชมโอเคนะแต่ว่าเราจะ bet ต่ออีกสักหน่อยนะคือ bet เองแม่งแตกดีนะบางที feature ไม่แตกนะทุกคนก็ลองสลับเล่นกันนะจ๊ะ คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น bet ที่10ของเรา ไปแล้วนี่ไงบนถึงซูชินะปลาดิบก็มาพอดีแซลมอนนะเหมียวจึงชอบกินแซลมอนแซลมอนดอกนี้จัดมา12ท่านผู้ชมโอเคไปเรื่อยๆมาเรียงๆ10ดอกนี้10ดอกนี้ Y ดอกนี้ A N มดจัดไปโอ้โหเสียดายไม่มีตัวคูณนะ bet 20ท่านผู้ชม มาแล้วดอกนี้คูณ2เข้าไปเป็น20เจแจ็คดอกนี้อู้ซูชิปลาดิบ148A N มดมาแถวแรกแถวแรก อ่ะโอเคไว้ที่ตรงนี้ดีกว่าพอไว้ที่ตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟอร์จูนด้วยวันนี้ก็จึ้งมากแล้ว